สวัสดีครับก็จะสู่รายการคนี้มานะวันนี้ผมก็จะมา
อย่ามาเล่นเกมกับฉันอย่าทำอย่างนั้น
บอกเกี่ยวกับเซิร์ฟนะคือเซิร์ฟที่สร้างนะ เดี๋ยวนะ
เรื่องทั้งหมดอยู่ตรงนี้สินะคุณลากผมไปโน่นมานี่
คือ
ตรงนี้ใช่ไหม
มันเล่นไม่ได้แล้ว ซึ่งผมจะมาแนะนำเซิร์ฟเพื่อนผมก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนบอลสตาร์
ในแง่ของงานวิจัยแล้วเลกเตอร์เป็นที่น่าผิดหวังมาก เราไม่สามารถประเมินเขาด้วยการทดสอบ
ที่แจ้งกันนะซึ่งผมก็มาไม่น้อยแล้ว
ทั้งระบบ การตีความผิดพลาดต่างๆเขาออกแบบกระดาษได้หมด
แต่ขอ ทำไมที่จะ กินนะเสียงภาษาก็เหมือนกัน ธรรมดาซะเลยอร่อย ครับเป็น เล่นทุกวัน ซึ่งมีชื่ออยู่ในนั้นด้วยโอเค ว่ามีอะไรบ้างนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนะ
บอกหน่อยตอนที่คุณเห็นคดีฆาตกรรมของเลกเตอร์ผมหมายถึงพิธีกรรมคือคุณสามารถจะเห็นจินตนาการของเขาได้หรือเปล่า
ซึ่งผมเป็นสตาฟ
จดบันทึกอะไรไว้ไหม
นะ เปลี่ยนไม่ได้ นะคือ ก็จะมี PVP 2นะก็มี PVP 2อันนี้ก็ ต่อสู้กันนะ แดง
ผมใช้เครดิตคุณอย่างเต็มที่
เราไม่ให้
ตายสิเขาต้องรู้อะไรบ้างนะผมจับเขาได้
นี่
ทำได้ไง
ฟ้า ก็จะเป็นที่ ซึ่งเป็น PVP ที่ หลกมากหรือเปล่า ซึ่งยังออกไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น แต่งงานก็อยู่ นี่แต่งงาน เนี่ยครับ ซึ่งจะให้ดูวิวนะ สวยเหมือนกันนะอันนี้ก็ ข้างบนก็เหมือนอย่างนึง ไปต่อเลย อันนี้สถานีตำรวจก็คือ ผมเนี่ย แล้วก็
คุณใส่ after shave กลิ่นเดียวกับตอน
อันนี้ จะเหมือน
คนที่เป็นของขวัญ
ที่อะไรสักอย่างอะไรนะ
คริสต์มาสจริง
ซึ่งผมบอกไม่ได้ผมก็ไม่รู้อันนี้เป็นช็อปร้านค้านะ
ถ้าเราก็ ทางห้องแลบของ FBI
นี่แหละ ช็อปร้านค้าแล้ว
พวกนั้นมันยอมให้อยู่บ้าน
เฮ้ย
ดรบลูมส่งบทความของคุณเรื่องสถิติการผ่าตัดในวารสารจิตวิทยา
แล้วอันนี้เป็น PVP ไปแล้ว PVP แล้วก็จะมีอันนี้นะ
ความน่าสนใจมาก ไม่เหมือนคนทั่วไป
อ้าว หาย
คุณว่าตัวเองเป็น
กันนะครับ คือมันไม่มี ไป เพราะ
แต่คุณเป็นคนจับผมได้ ไม่ใช่เหรอวิล
มันมีกิจกรรมเลยนะ
คุณรู้ไหมว่าคุณทำได้ไง เพราะผมโชคดี ผมไม่คิดว่าคุณเชื่ออย่างนั้น คำให้การว่าอย่างนั้นมันจะสำคัญอะไร ไม่สำคัญสำหรับผมหรอกวิล ผมต้องการคำแนะนำแล้วก็
LOVE เลิฟ งา
เบอร์มิงแฮม กับแอตแลนตา
ส่วนต่อไป
คุณอยากจะรู้ว่ามันเลือกเหยื่อยังไง
ก็ เป็นเหมือน
คุณคงจะพอมีความเห็นบ้างช่วยบอกผมทีว่าคุณคิดยังไง
กิจกรรม ชิมิชิมิ
เพื่ออะไร มีหลายอย่างที่คุณยังไม่มี เช่นรายงานการวิจัยหรือแม้แต่คอมพิวเตอร์กับหัวหน้าที่นี่ไง
กิจกรรมจะเปิดทุกวันนะ นี่ วันนี้นะเราก็ดู คืนนี้คืนนี้
อ๋อใช่สิดร.ชิลตัน น่าแขยงนะบอก เขาพยายามจะอ่านความคิดคุณแบบเก้ๆกังๆไม่ประสาน
นะแค่นั้นกิจกรร
ถ้าว่าคุณจำได้วิลแต่ว่าสุดท้ายที่เราร่วมมือกันมันจบลงค่อนข้าง
มมา ก็ของซื้อ
คุณจะได้อ่านแฟ้มคดีนี้
มีอะไรนะ
และจะมีอีกเรื่องด้วย
ตัวเซิร์ฟห้ามขอพีนะห้ามเกียนห้ามพยายามนะ
ผมจะลองฟัง ผมคิดว่าคุณคงชอบความท้าทาย
ห้ามขโมยบ้านของคนอื่น
จะได้รู้ว่าคุณฉลาดไว้เท่านี้ไหม
ห้ามพัง ห้ามบ้านของคนอื่นไม่ทำตามแบนไอพี มีการจัดซื้อมาเป็นเด็กนะ ห้ามตีอะไร
งั้นก็ตีความได้ว่าคุณคงคิดว่าคุณฉลาดกว่าผม
สปาเจอสองครั้ง
เพราะคุณเป็นคนจับผมได้
คลิก สามแบน
ไม่ผมไม่ได้ฉลาดกว่าคุณเลยถ้างั้นคุณจับผมได้ไง
คือแบนสามครั้ง
คุณมี จุดอ่อนอยู่บ้าง จุดอ่อนตรงไหน คุณเป็นบ้า คุณคล้ำไปมากนะ และมือคุณก็หยาบด้วยไม่เหมือนมือของตำรวจอีกแล้วโลชั่นโกนหนวดที่คุณใช้ก็เป็นของที่เด็กๆชอบ
ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกัน ส
มันมีรูปมือเล็กๆอยู่บน
วัสดีครับ
เจ้าหนูจอสกับบอนนี่คนสวยเป็นยังไงบ้าง ยังคิดจะช่วยเรา
และ
ที่จะมากล่อมผมด้วยการยั่วเรื่องความฉลาดไม่ได้ยากผมไม่ได้คิดจะกล่อมคุณเลยคุณจะทำหรือไม่ก็แล้วแต่ นั่นแบบคดีใช่ไหมใช่ มีรูปไหมมีไว้กับผมสิแล้วผมจะลองคิดดู คุณฝันบ่อยไหม ฝันดี